ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะจากเราไปในอีกประมาณไม่ถึงสองเดือน นี่คือปีที่อุณหภูมิเฉลี่ยร้อนที่สุดในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค บางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กำลังจะจากเราไปในอีกประมาณไม่ถึงสองเดือน นี่คือปีที่อุณหภูมิเฉลี่ยร้อนที่สุดในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีฮะ คือผมไม่ได้อ่านผิด และข้อมูลนี้ก็ตรวจสอบเช็คกันแล้ว แล้วก็ที่มาที่ไปก็ยืนยันว่าเป็นข้อมูลที่แท้จริงนะครับ สำนักงานติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งสหภาพยุโรป ชื่อสั้นๆของเขานะครับคือ Copernicus Climate Change Services เรียกว่า ซี สาม เอส นะครับคือมันเป็นองค์กรนะครับที่ประกอบไปด้วยเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์และก็ผู้เชี่ยวชาญกับทางด้านของสภาพภูมิอากาศในสหภาพยุโรป เขาได้ยืนยันนะฮะ มีตัวเลขยืนยันแล้วก็ออกแถลงเป็นแถลงการ ซี สาม เอส ของเขาคือหน่วยงานเนี่ยนะฮะ ออกมาว่าตุลาคมที่เพิ่งจบไปเนี่ยนะฮะ สถิติอุณหภูมิร้อนสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยได้เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม เวลาเขาวัดเขาจะวัดคืออุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกในแต่ละเดือนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าเดือนตุลาคมที่ผ่านไปเนี่ยมันเกิดสถิติอุณหภูมิร้อนสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ หลังจากอุณหภูมิเฉลี่ยทั้งเดือนตุลาคมทั่วโลกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ทราบนะมันขยับเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งจุดเจ็ด องศาเซลเซียสท่านผู้ชมอาจจะบอกโอ้โห หนึ่งจุดเจ็ด องศาเซลเซียสมันจะเท่าไหร่กันนะครับขนาดเข้าไปนั่งรถในของเราอุณหภูมิ ยี่สิบห้า ปรับลงไปเหลือ ยี่สิบสี่ เนี่ยยังเย็นขึ้นมานิดหน่อยหรือต่อจาก ยี่สิบห้า ขึ้น ยี่สิบหก ก็ยังอุ่นนิดนึงนะฮะ แต่ท่านผู้ชมครับ นี่คืออุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่ง นั้นบางประเทศอาจจะมากกว่านี้บางประเทศอาจจะต่ำกว่านี้ขั้วโลกเหนืออาจจะเย็นจัดมากกว่านี้แต่ทั่วโลกมันขึ้นมา หนึ่งจุดเจ็ด องศาเซลเซียสในเดือนตุลาคมและนั่นก็หมายความว่าอุณหภูมิเฉลี่ยตรงนี้นี่นะครับในเดือนตุลาคมทำสถิติสูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับการคำนวณค่าเฉลี่ยอุณหภูมิที่เคยบันทึกไว้ตั้งแต่ก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมคือปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นี่คือเฉพาะอุณหภูมิเฉลี่ยตุลาคม สแมนธาเบอร์เจสผู้อำนวยการของสำนักงานติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในสภาพยุโรปนี่แหละครับเธอก็เลยบอกอย่างนี้ ว่าการที่อุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเจ็ด องศาเซลเซียสในตุลาคมส่งผลให้นะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะจบลงเนี่ยเพราะว่าต่อจากนี้ไปมันคงไม่มีหน้าร้อนแล้วในแต่ละหลายหลายประเทศทั่วโลกยกเว้นออสเตรเลียซีกโลกใต้จะเป็นหน้าร้อนส่วนใหญ่ข้างบนขึ้นมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นใต้ศูนย์สูตรแต่ยังไม่ถึงโอเชียเนียและเหนือเส้นศูนย์สูตรเข้าสู่อะไรครับ winter หน้าหนาว ก็เลยบอกงี้ครับ ว่าตัวเลขสถิติตุลาคมส่งผลให้อุณหภูมิในปี สองพันยี่สิบสาม กลายเป็นปีที่มีสภาพอากาศร้อนจัดมากที่สุดในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปี ย้ำครับ ในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปี ถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อครับปีนี้เนี่ยนะฮะอุณหภูมิทั่วโลกร้อนจัดที่สุดในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีส่งครับใครคิดว่าเชื่อก็พิมพ์เชื่อใครคิดว่าไม่เชื่อก็พิมพ์ไม่เชื่อนะฮะเชื่อหรือไม่เชื่อฮะปีนี้เนี่ยนะสภาพปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับสภาพภูมิอากาศร้อนจัดมากที่สุดในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีใครเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับถ้าเชื่อก็พิมพ์คำว่าเชื่อไม่เชื่อก็พิมพ์คำว่าไม่เชื่อแล้วส่งมานะฮะ พอตรงนี้มันกลายเป็นสถิติที่น่ากลัวขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเอ๊ะสืบค้นข้อมูลย้อนหลังกลับไป ถอยกลับไปตั้งแต่ช่วงของคริสตวรรษอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยครับว่า สองพันยี่สิบสาม นั้นทำสถิติของปีที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยขึ้นร้อนที่สุดในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีอย่างแท้จริงนะฮะอะไรเป็นสาเหตุ เท่าที่ก็ดูทั้งหมดตอนนี้ปัญหาหนักใหญ่ที่สุดคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอลนีโญ โอ้โหปรากฏการณ์นี้ถือว่าแรงจริงๆนะครับเราพอจะทราบกันครับเอลนีโญเนี่ยเกิดลักษณะแบบไหนอย่างไรถ้าไม่ทราบผมก็จะเล่าให้ฟังนะฮะปรากฏการณ์เอลนีโญคือกระแสลมเปลี่ยนทิศครับ ลมบนเหนือผิวน้ำ เปลี่ยนทิศทางจากสภาวะปกติที่มันควรจะเป็นนะครับโดยเปลี่ยนทิศ พัดจากตะวันออกไปตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งปกติมันจะพัดจากตะวันตกไปหาตะวันออกของแปซิฟิกแต่ปรากฏการณ์เอลนีโญมันจะกลับกันคือพัดจากตะวันออกกลับไปหาตะวันตกแปซิฟิกพอมันพัดอย่างนี้ปรากฏว่ากระแสน้ำอุ่นที่อยู่ในมหาสมุทรเนี่ยนะครับมันก็จะไหลย้อนกลับตามกระแสลมที่เปลี่ยนทิศทาง ส่งผลให้กระแสน้ำเนี่ยครับไหลไปยังทวีปอเมริกาใต้แทนฮะแต่ไอโซนที่เป็นเอเชียโอเชียเนียเอเชียใต้อาเซียน ลงไปถึงแถบโอเชียเนียบางส่วนเนี่ยนะครับก็จะเกิดภาวะอะไรครับพอน้ำมันไหลเปลี่ยนทิศ ก็เกิดภาวะภัยแล้งฝนทิ้งช่วงฝนขาดแคลนนะครับในขณะเดียวกันในอเมริกาใต้ก็เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันและเป็นภาวะที่เรียกกันว่าภัยพิบัติทางน้ำสูงมากนะ นี่แหละครับคือโลกร้อนมันเกิดขึ้นอย่างน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆหลายคนถึงบอกครับว่าทำไมภาคธุรกิจเนี่ยถึงจะต้องมีการใส่ใจเรื่องของการคืนทุกสิ่งทุกอย่างให้สังคมและดูแลโลกร้อนด้วยกันนะครับจนกระทั่งกลายเป็นปัจจัยหนึ่งเลย กลายเป็นมาตรฐานการค้าหนึ่งเลยถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือเป็นมาตรการกีดกันทางการค้าสมัยใหม่ไปเลยนะครับว่าธุรกิจของคุณระบบเศรษฐกิจของคุณการทำมาค้าขายของคุณเนี่ยลดโลกร้อนยังไงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างนี้ถ้าเอาแบบใกล้ตัวที่สุดนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะฝนตกผิดฤดู ทำไมพฤศจิกายนประเทศไทยฝนยังหนาอยู่ครับสองเดี๋ยวนี้ตกไม่ต้องนานและแรงนะฮะตกสู้เดียวแค่สั้นๆแต่ท่วมเฉยนะฮะสามร้อนก็ถึงขั้นร้อนจัดๆจนกระทั่งในฤดูร้อนของประเทศไทยเดี๋ยวนี้เราได้เห็น สี่สิบห้า โดยเฉลี่ยเซลเซียสขึ้นทั้งนั้นนะฮะและตลอดจนผู้ที่ผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านของสภาพอากาศโลกร้อนอะไรต่างๆก็ออกมาพูดเรื่องนี้ว่าเราอยู่ในช่วงของยุคโลกร้อนกันอย่างแท้จริงกันแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับส่งกันเข้ามานะครับสำหรับคำถามที่เราตั้งกันเอาไว้เมื่อสักครู่เกี่ยวกับเรื่องว่าท่านผู้ชมเนี่ย เชื่อหรือไม่เชื่อ ว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสาม เป็นปีที่สภาวะอากาศร้อนโดยเฉลี่ยทั่วโลกสูงที่สุดหรือว่าร้อนที่สุดในในรอบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีผ่านมานะครับส่งเข้ามานะครับ